เอาเป็น
วันนี้ Mr. Bean Khok Pho และทีมงานมาช่วย พัฒนาชุมชน ของอำเภอโคกโพจัดงานวันสตรีแห่งชาติครับผมงานนี้ยิ่งใหญ่ของอำเภอโคกโพ อย่าลืมมาเที่ยวชมได้นะครับณ <coughs> ที่ว่าการอำเภอโคกโพ อยู่หลัง หอประชุมนะครับพร้อมๆทีมงานวันนี้มา
ทำไมต้องทำแบบนี้กัน
ช่วย สไตล์เขาสไตล์ของ Mr. Bean Khok Pho
เดี๋ยวสัมผัสก่อนอยากแค่ไหน
สไตล์ของ Mr. Bean Khok Pho อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์
เป็นกำลังใจให้กับ Mr. Bean และทีมงานทำงานวันสตรีแห่งชาติให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
เอาสัมภาษณ์นะครับ
ว่าไงครับว่ามาครับ
สัมภาษณ์
วันนี้ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สาวสาวสวยแล้วก็น่า รักทั้งสองนั่นเลยท่านเลยนะครับ ที่ให้เงินไป ซื้อน้ำซื้อนมแล้วก็ซื้อขนม ให้เป็นกำลังใจในระหว่างการทำงาน เดี๋ยวมา
ขนมติดฟันอยู่อีก
<coughs> เดี๋ยวมาช่วยกันทำงานนี้ให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีคอยติดอะไรตามตอนต่อไปนั่นนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ปูนปูน
หันหน้าดิ ถือเดียว เร็วเลย
กำลังนั่นอยู่ท้าย
ถือเลยกี่ร้อยนี่
กำลังในท้ายอยู่ กำลังท้ายอยู่
นั่งบนก็ได้เอา
นะ
นั่งบนเลย
อย่านั่งอย่านั่ง นะ นี่ทีม งานของ Mr. Bean ช่วยกันทำงานนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยว ไปดู วันสตรีแห่งชาติจะออกมาแบบไหน มาลองดูกันนะครับ กำลัง ช่วยกันทำมาหากินกันอยู่ตอนนี้ ครับ อ๋อฮะฮะ จบนั่น มันคือ
ไอ้ชิดไอ้ชิดไอ้ชิด
หีบมือหีบมือมัน
เดี๋ยวนี่รับที่เร็ว
หีบมือมัน
เร็วเลย
บอกเลยกันได้
เร็ว
นะตังลงตังลง
รับที่
ฮะฮะตังลง
ที่เปลี่ยนที่โคกดิ
เออเออ
ไม่อยู่เลยแต่มันเด็กนั่น
อืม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 
ไอ้นี่ก็
ท้ายบักเดียวบอกบุญเลยบอกเลยว่าใจท้าย บอกเลยว่าใจท้าย นั่น ได้ได้ได้บอกว่าเดี๋ยวตัง นั่นเลยเดี๋ยวก็แต่งเลย นั่นเลย
เฮ้ยตอนนี้ติด
เดี๋ยว
ไม่ใช่งาน ไม่ใช่งานรถอะไรไฟนะครับ แต่เป็นงานวันสตรีแห่งชาติ ครับ
ไม่นำมันไม่ออก
ไม่ออกเลยก็ไม่ทำมัน ถูกเลยวันนี้จังหวัด
นั่น นะครับ ทีมงานอันโล เหลา ทีมงานอันโลของ Mr. Bean ยก ยกรถออกก่อน
ได้ไหม
เอาเรื่อง ยังดูเลย ก็นิ้วมือสอง
เฮ้ยอะไรนี่ได้รูปมันนี่
โอ้น่ะ
ได้รูป
เล่นตุกจง
ได้
นี่บอกเลยเดียวอย่าง
ใช่ สักสามนะแม่สามชั้นนะอยู่
เลย ไปเลย นายเลย เอาได้
เต้ พ่อนะ พ่อสวย
โล่งมันนั่นนะ
อืม
ใช่
โอ้ยตัวนู้นเลยโล่งเลยไหมยอน
เนี่ยเอาพ่อนู้นลง
พ่อนู้นเลย
มันอยู่มันกำลัง
โลหมายถึงอะไรครับเจ้าก้อน
<laughs> ภาษาใต้วัน
เสนอคำว่า
วันละคำครับ โบรหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงอะไรครับ
แล้วเบื่อให้ท้ายกว่าให้ไอ้ที่นี่แจงอะไรแจงเกิด
ไม่เป็นดารา
แจงเกิดกับจุดนี้
อันนั้นหญ้าเทียมมันเท่านี้ได้ไหมแผ่นหนึ่ง
ผ่านได้แผ่นหนึ่งเท่านี้
ถ้าแผ่นหนึ่งมาบุ้งไว้ก่อนเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยว
ได้
ลองหาดู
เพชรยาเทียมของไหนของงาน
ของ อำเภอ มี อำเภอมี
แผ่นใหญ่ๆที่จริงก็ได้แผ่นใหญ่ๆมาก
มันยาวแต่ว่าน้องนาว่าจะเอาไปปูตรงนู้นสวยกว่ามันยาวเป็นแผ่นเดียวเลย
ได้งั้นเอาก็ได้มีแบบแผ่นเล็กๆแบบนี้มีไหม
อันยาก
ของกับปะ
นั่น
ของกับปะลูกเดียวแล้วนะ
นี่ขออนุญาตถ่ายเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับวันนี้มาทำงานสตรีแห่งชาติ
สวยไหมครับสวยไหมครับ
สวยครับ
สวยไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกด้วยครับ
สวยแล้วก็นั่น รักครับ
น่าตกมาก
นั่นรักครับ
น่ารักได้ครับอย่าน่ารักน่ารักไม่ได้
ต้อง10 ปีก็ไม่ดังเจ้า